คณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และพุทธศาสนิกชน ได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญเนื่องในวันพระที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี ภายในงานคณะสงฆ์นำสวดมนต์ทำวัดเย็น พร้อมทั้งได้นำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจสวดมนต์บทนี้ด้วยความพร้อมเพรียงกัน เพราะทราบดีว่าบทสวดนี้เป็นบทสวดที่สำคัญมาก เป็นบทที่ประกาศพระสัมมาสัมโพธิญาณ ดังนั้นใครก็ตามที่ได้สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในยุคนี้ จึงถือเป็นบุคคลสำคัญที่ได้เคลื่อนจักรแห่งธรรมในช่วงเวลาที่ชาวพุทธกำลังสับสน เกิดความไม่สงบแห่งจิตใจ เพราะเท่ากับเราได้เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงแม้พระองค์จะดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ก็ยังมีสาวกเอาธรรมบทนี้มาแสดงต่อ ซึ่งเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไป จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตากล่าวให้โอวาทถึงความสำคัญของการสั่งสมบุญเนื่องในวันพระ ซึ่งในวันพระต้องไปวัด เราชาวพุทธต้องให้ความสำคัญกับวันพระ ไปเข้าวัด ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา และทุกครั้งที่ไปวัด อย่าลืมชวนบุตรหลานของเราไปด้วย เพื่อจะได้สั่งสมบุญร่วมกันค่ะ